บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่3เดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง เมื่อคำอธิษฐานเขย่าแผ่นดินโลก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่6นะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่6ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อพระเมสสโปดกทรงแกะตราดวงที่7ความเงียบก็ครอบคลุมสวรรค์อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ที่ยืนอยู่หน้าพระเจ้านั้น ได้รับพระราชทานแตร7คัน และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำออกมายืนอยู่ที่หน้าแท่น พระเจ้าได้ทรงประทานเครื่องหอมเป็นอันมากแก่ทูตองค์นั้น เพื่อให้ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงบนแท่นทองคำ ที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้น และควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลาย จากมือทูตสวรรค์ สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า แล้วทูตสวรรค์องค์นั้น ก็นำกระถางไปบรรจุไฟจากแท่นจนเต็ม และโยนกระถางนั้นลงบนแผ่นดินโลก ทำให้มีเสียงฟ้าร้องเสียงต่างๆฟ้าแลบและแผ่นดินไหว และทูตสวรรค์7องค์ที่ถือแตรทั้ง7นั้น ต่างก็เตรียมพร้อมที่จะเป่า คุณผู้ฟังครับ ดร.แกรี่ กรีนเบิร์กได้ถ่ายภาพขยายเม็ดทราย จากชายหาดทั่วโลกที่มักจะเปิดเผยให้เห็นสีสันสดใสและก็น่าประหลาดใจจากแร่ธาตุเปลือกหอยและก็เศษปะการังที่อยู่ภายใน นะครับ การค้นพบว่าทรายมีอะไรมากกว่าที่ตามองเห็น ในสาขาวิชาศึกษาเม็ดทราย การวิเคราะห์ปริมาณแร่ธาตุในทรายด้วยกล้องจุลทรรศน์สามารถบอกเราได้มากเกี่ยวกับการกัดเซาะ กระแสน้ำชายฝั่งและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อแนวชายฝั่ง แม้แต่เม็ดทรายเล็กๆยังให้ข้อมูลที่มีค่าอย่างยิ่ง คุณผู้ฟังครับ คำอธิษฐานหนึ่งก็เหมือนกับเม็ดทรายเม็ดหนึ่งที่มีความสำคัญ พระคัมภีร์กล่าวถึงบทบาทอันทรงพลังของคำอธิษฐานในอาณาจักรของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึง ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 8 ยอห์นเห็นทูตสวรรค์ยืนอยู่ที่แท่นบูชาต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า ถือกระถางไฟทองคำที่บรรจุคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวง และทูตสวรรค์องค์นั้นก็นำกระถางไปบรรจุไฟจากแท่นจนเต็ม และโยนกระถางนั้นลงบนแผ่นดินโลก ทำให้มีเสียงฟ้าร้องเสียงต่างๆฟ้าแลบ และแผ่นดินไหว ทันทีหลังจากที่ทูตสวรรค์ขว้างกระถางไฟ ที่เต็มไปด้วยไฟและคำอธิษฐาน ทูตสวรรค์7องค์ที่ถือแตรทั้ง7นั้นก็เตรียมพร้อมที่จะเป่า เพื่อประกาศวาระสุดท้ายของแผ่นดินโลกเก่าและการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับบางครั้งเราอาจไม่รู้สึกว่าคำอธิษฐานของเรามีค่าถึงขนาดนั้น แต่พระเจ้าไม่เคยมองข้ามเลย นะครับพระองค์ให้คุณค่าอย่างมากจนคำอธิษฐานมีบทบาทต่อการมาถึงของอาณาจักรของพระองค์ นะครับ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นคำอธิษฐานที่เล็กน้อยที่สุดสำหรับเรา กลับมีน้ำหนัก ในการเขย่าโลกสำหรับพระองค์ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณคิดว่าเหตุใดพระเยซูจึงต้องการให้เราอธิษฐานเพื่อให้อาณาจักรของพระเจ้ามาถึง และวันนี้ คุณจะสัตย์ซื่อในการอธิษฐานในทางใดบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสัตย์ซื่อในการอธิษฐานวันนี้ จึงขออธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการอยากจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับหรือสนใจอยากจะรับรู้เรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้มากกว่านี้ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อมายังทีมงานของเราได้ ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ผ่านทางหมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับมานาประจำวันในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง ให้แผ่นดิน พระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์